นี่จะพามาเที่ยว ดูแลนด์มาร์คสกายวอล์กของแม่เมาะนะครับ นี่เป็นซุ้มนะครับทางเข้า บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เรากำลังเดินไป ทางเดินดูสกายวอล์กนะครับ นี่คือจุด ป้ายบอกทางนะครับ ตรงนั้นคือหอคอย ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือ ทางสกายวอล์กครับที่เราเดินเข้าไป ก่อนจะขึ้นก็จะมี ดอกไม้สวยๆครับ นี่ตรงนี้คือแลนด์มาร์คแล้วครับ ของการชมวิว ทางเข้าสกายวอล์ก มาถึงแล้วครับ สกายวอล์กชมวิว ทางโน้นก็จะเป็นเขื่อน ที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำแม่ขามครับ เราเดินมาข้างในกัน ให้มองเห็นวิวได้ชัดๆครับ นี่มาถึงจุดที่เราจะวนดูให้รอบเลย จะมาทางมุมขวากัน ตรงที่เห็นนี่ก็จะเป็น หอคอยแล้วก็ของนั่งเวลาของเล่นเวลานั่งพักครับ ของทุ่งบัวตอง ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งดอกบัวตองครับแต่มัน ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ที่เห็นน้ำทางโน้นก็จะเป็นเขื่อนแม่ขามนะครับ วิวสวยๆครับ อยู่ทาง อำเภอแม่เมาะ หรือโรงไฟฟ้าแม่เมาะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่โซนนี้คือจะเป็นทุ่งดอกบัวตองนะครับ ถ้าถึงฤดูที่ว่าออกดอกมันจะเหลืองอลามไปเลยครับ เห็นตรงแนวคันดินไกลๆนี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าลานเทนะครับ ที่ว่าเขาขุดจากในบ่อ แล้วก็เอาไปเทด้านบน กองเท่าภูเขาเลยนะครับ ที่เห็นคล้ายๆหมู่บ้านนั่นคือจะเป็นบริษัท ที่เข้ามาทำงานในบ่อเหมืองแม่เมาะนะครับ ตรงหลังคา ไกลๆโน้น ที่เห็นเป็นดินนั้นคือเขาเรียกว่าลานเทนะครับ กองดินอยู่ด้านบน ดูออกมาโซนด้านล่างนี่จะเป็น บ่อเหมืองนะครับ ที่เขาขุดถ่านหินลิกไนต์ ส่งผลิตกระแสไฟฟ้า ในโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวระยะไกลนะ รอบๆทางสกายวอล์กนะครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ แลนด์มาร์คแม่เมาะ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ